แกะกล่องรีวิวหูฟัง Plextone G ทู หูฟังเกมมิ่งสำหรับชาวเกมเมอร์ สวัสดีครับมาพบกับผม Team Review แล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวหูฟังไร้สายสำหรับชาวเกมเมอร์ครับ หูฟังคล้องคอ Plextone G ทู ครับ รุ่นนี้ ก่อนหน้านี้ครับผมก็จะรีวิวฟังไร้สายพวกอย่างเงี้ยฮะ อ่า Plextone โฟร์ Lite ไปแล้ว แล้วก็หูฟังที่มีสายก็จะมีพวก Plextone จี ยี่สิบ Plextone จี สามสิบ ไปแล้วนะครับ อ่าส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นหูฟังคล้องคอ Plextone G ทู หรือ จี สอง นั่นเองครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ครับ ของที่เขาให้มาก็จะมี คู่มือ แล้วก็ใบรับประกันอะไรเนี่ยฮะ แยกไว้ก่อน แล้วก็จะมี แน่นอนครับ หูฟังก็ต้องมีสายชาร์จ อ่า สายชาร์จ ไว้เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ของทุกคนแหละครับ ได้หมด นี่ฮะ โอเค แล้วก็มีจุกมาให้ด้วย จุกสำรองครับ ก็จะมีอยู่ห้าอันนะ อ่า มันจะมีจุกที่มีอย่างเงี้ย มีติ่งนิดๆไว้เกี่ยวกับหูอ่ะ เพื่อจะได้ไม่หลุดง่ายๆนะ โอเค มาดูหูฟังกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงตัวหูฟังเขามาในมาในกล่องแบบนี้ครับ แกะออกมา นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นหูฟังคล้องคอนะครับ เหมาะสำหรับ ชาวเกมเมอร์ แล้วก็นักออกไอ้พวกที่ชอบออกกำลังกายนะ คือเวลาไปวิ่งอ่ะ คล้องคอไปมันก็จะไม่หลุดง่ายๆไง สมมติตัวหูจุกหลุด ไอ้ตัวหูฟังหลุดนะนะ มันก็อยู่ในคอเรา หรือว่าพวกที่เป็นชาวเกมเมอร์ต่างๆ ที่เล่นเกมอยู่หน้าคอมหรือหน้า เอ่อ อย่างเงี้ย เวลาเดินไปไหนมาไหนอ่ะ คุณก็ไม่ต้อง ไม่อยากฟังก็เอาหู เอา เอาหูฟังออกจากหู แต่ตัวนี้ก็ยังคล้องคออยู่ ก็ไม่ทำให้มัน ไม่ต้องไปหามาใหม่ ไม่ต้องไป เอ่อ ไม่ต้องไปคอย คอยถอดเข้าถอดออก เก็บเข้าเก็บออกอยู่เนาะ เออ มันก็จะสะดวกตรงนี้แหละครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือตัวเนี้ย มันจะมีไฟตรงนี้ด้วย อ่า ตรง ตรงที่ด้านหลังโลโก้เขาเนี่ย มันจะมีไฟตรงนี้ด้วย มันจะเป็นแบบ ปรับระดับได้ สามสี่ อันนะ ผมที่ที่ที่ ที่รู้มาคือมันจะปรับได้ สี่ อัน สาม อันหรือ สี่ อันเนี่ยนะ สี่ แบบ สาม แบบเนี่ย ไฟเนี่ย มันก็เท่ดีอ่ะ อ่าส่วนตัวหูฟังก็จะมี ส่วนก้านมันอ่ะจะเป็นที่ ควบคุม เห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันนี้คือปุ่มฟังก์ชันอันกลางนะ ฟังก์ชัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบวกลบ คือเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ เลือกเพลงด้านหน้ากับเลือกเพลงด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เข้าใจกันง่ายนะ โอ้โห ออกแบบมาก็โอเคนะ สวยดีนะ ผมว่ามันสะดวกสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายมาก แล้วก็ชอบเล่นเกมอ่ะ คนที่เล่นเกมแล้วก็ลุกไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องถอดออก ถอดเข้าถอดออกหาที่เก็บให้ยุ่งยากก็คล้องคอไปด้วยเลย โอเคครับ อ้าว แล้วตัวอย่าลืมลืมบอกไป แหม พูดติดขัด นี่ ตรงนี้ ก็จะเป็นที่ชาร์จ เห็นไหมเอ่ย เปิดออกมาเป็นที่ชาร์จ อ้าว บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ราคาประมาณ ราคาที่ผมดูล่าสุดมัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เกือบ ห้าร้อย อ่ะ ก็คือพูดตรงๆว่า ห้าร้อย นั่นแหละ เออ แต่ คุณภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาลองทดสอบเล่นเกม Call of Duty นะครับ กับหูฟัง Plextone G ทู หรือ G สอง นั่นเองครับ โอเค เราไปลองกันเลย อืม เสียงจะเป็นยังไงลองฟังกันดูนะครับ คือผมเอาหูฟังข้างหนึ่งไป วางไว้ใกล้ไมค์ฮะ แต่ แต่มันเป็น in-ear เสียงอาจจะไม่ออกออกจากไมค์เยอะเท่าไหร่ครับ ให้ได้ประมาณหนึ่ง คือมันเป็น in-ear จุกหูเลยครับ จากที่ผมฟังตอนนี้ก็ โอเคนะ ผมใช้หูฟังข้างเดียวอยู่ตอนนี้ อีกข้างหนึ่งเอาไปจ่อไมค์ เดี๋ยวลองยิงกันก่อน อุ้ย ก็ ก็โอเคฮะ ชัดเจนเปลี่ยนเลยครับ อือหือ อุ้ย อุ้ย sniper อุ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย อือเราเล่นอาวุธหนักเลยดีกว่า มีด อาวุธหนักคือมีดเหรอ อุ้ย วิ่ง วิ่งเล่นในสวน เปลี่ยนปืนดีกว่า ไม่ไหว อ่าตาย คือมองผ่านกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นปุ่มเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เปลี่ยนแม็ก Get down get down get down สิ เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว Get down เฮ้ย อะไรอะ ตายไหม เราลุยถึงรังเขาเลย เฮ้ย นั่นไง อ่าตาย อีกตัว อุ้ย แบต เออ ไม่ใช่ <laughs> แม็กหมด หมดแม็ก เอามาอีกตัวข้างหลัง โอ้ย ไม่ทันแล้วครับ อืม เสียง เสียงถึง ใครที่ชอบเกมแนว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยใช้ได้เลยครับ จัดหนักจริงๆ ในราคานี้ไม่ ไม่ถึงห้าร้อยครับ เดี๋ยวผม ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดีกว่า เดี๋ยวขอเล่นจบให้ ให้จบเกมนี้ก่อน เออ เพื่อนเพื่อน ไปไหนหมดอ่ะเพื่อน อ่า มีเสียงเตือนข้อความด้วย อ้าว มาข้างหลังเลยพวก ยิงเลย ยิงไม่ตรง เออ ตาย เปลี่ยนแม็ก อ่า นั่งหลอกล่อ นั่นไงพวก เอ้า ไม่โดน เอา หมด กระสุนหมด อย่าพึ่งดิพวก ใจเย็นดิพวก ใจเย็นพวก อ้าว โดนเพื่อนเรายิงมั้ง เอ้ย นั่นไง นั่นไง เปลี่ยนแม็กทำไม เปลี่ยนแม็กทำไม โอ้โห กดผิดไปนิดเดียว อ่า เรามีอะไรเนี่ย เรียก เรียกอะไรสักอย่าง เฮ้ย มาแล้ว นั่น เสียงนี่ใช้ได้ครับ บึ้มดีครับ เฮ้ย ปืนใครอะ ไม่ใช่ปืนเรา อุ้ย เกือบตาย ถ้าก้าวผิดไปก้าวเดียวตายแน่ๆ อุ้ย ทำไม อ้าว อ้าว ทำไมวิ่ง วิ่ง อ่า ใครยิงให้เรา อ่ะ จบเกมชนะด้วย โอเค เดี๋ยวมันจะยืดยาวกว่านี้ ให้ทดลองฟังเสียงดูครับ เราก็จะมาลองฟังเสียงจากหูฟัง Plextone G ทู กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็จะเอาไมค์เข้าไปต่อไปจ่อที่หูฟังให้ฟังกันเองนะครับ อ่า แค่นี้ผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบกับหูฟังรุ่นนี้ฮะ เอ่อ นอกจากที่มันจะตรงพลาสติกนิ่มแล้ว มันพลาสติกที่ งอได้เยอะฮะ ใช้ใส่คล้องคอออกกำลังกายได้ดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ นี่ฮะ เวลากดปุ่มฟังก์ชันตรงกลางครับ สามครั้งครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคอยดูให้ดีนะ ผมจะเล่นมายากลให้ดู หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละครับ มันจะมีไฟที่หูนะครับ เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์อย่างเราๆจริงๆเลยครับ ถ้ากดอีก อีกสามทีครับ หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละครับ มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ การกระพริบ กระพริบนะฮะ ลองกดอีกสามทีครับ หนึ่ง สอง สาม มาเร็วขึ้นครับ วิบวับจริงๆ อีกสามทีครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า มันค่อยๆ ค่อยๆหลี แล้วค่อยๆสว่าง อ่า เห็นไหมครับ มีรู้สึกจะมีสี่โหมดด้วยกันครับ กับโหมดไฟนี้ เหมาะสำหรับ ชาวเกมเมอร์อย่างเราจริงๆ ผมว่าผมชอบตรงนี้แหละครับ สวยมาก และเสียงก็โอเคครับ ใช้ได้เลยครับ ในเรทราคา ห้าร้อย บาท ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนี่ยนะครับ